เกอร์ ทุกท่านทุกกลุ่มนะครับที่ได้มารวมตัวกันในวันนี้ มุกดาหารเป็นจังหวัดเล็กๆแต่เราจัดได้พี่น้องเข้ามา ผมมองไปแบบสุดลูกหูลูกตาและภูมิใจกับการจัดงานครั้งนี้มากเลยครับ วันนี้นะครับ ทางท่าน ภริยาของท่านผู้ว่าคุณแม่ผมก็ได้เข้ามาร่วมงานด้วยแล้วก็ ท่านผู้ว่าเรา เป็นบุคคลสำคัญของจังหวัดเหมือนเป็นพ่อเมือง ท่านพยายามจัดงานเพื่อจะปลุก ให้จังหวัดเรามีการท่องเที่ยว มีการท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจภายในมุกดาหารเราก็จะหมุนเวียนเพราะว่ามุกดาหารเราซบเซามานานแล้วครับ ท่านมาเพื่อจะพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างประชากรเศรษฐกิจ แล้วก็ ส่วนภูมิภาคทุกอย่างให้แข็งแรงครับ ท่านได้คุยกับแฟนผมว่า ท่านภูมิใจมากที่ทางด้านเอกชน แล้วก็ส่วนราชการได้จัดงานประกวดควายงามแล้วก็งานไบวีคสามพิภพขึ้นมาในปีที่3นะครับวันนี้ผมก็จะเข้าพิธีการเลยเพราะว่าเดี๋ยวพี่
660หมายถึงว่าอายุ60ครับ ผม60แล้วไม่มีจริยธรรม มุกดาหารยินดีต้อนรับครับ ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากเลยนะครับงานนี้ไม่เกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเหล่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวป่าตีจะมอบเสื้อใช่ไหมคะเดี๋ยวมีเสื้อนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้จะเป็นการ
หันหน้าเข้ากล้องนิดนึงนะถ่ายรูปก่อนนะครับก่อนจะใส่นะฮะ โอ้เป็นภาพที่สวยงามมากครับจะถ่ายรูปไหมฮะอ๋อเอาได้นะการอีกนิดนึงครับ
ใช่ใช่ใช่ โย โยโยใช่ใช่ใช่
พี่เมื่อกี้พี่ปูไปไหนแล้ว
เดี๋ยวพี่ปูไม่ต้องประมูลผ้าพันเขามีข้างหลังเว้ย
พี่แม่ เท่าไหร่70,000 70,000 70,000พี่บอกครับ
เฮ้ยเขามี เดี๋ยวเอาเท่าไหร่75,000 บาทอยู่ที่โชตนะฮะ
เท่าไหร่นะใครให้75,000ครับ
75,000 บาทอยู่ที่โชตขอนแก่นครับ 80,000 บาท
ผมสู้แค่นี้ครับผมขอ 90,000
ว้าว
90,000 100,000 บาท
ใครอ่ะพี่เมย์
พี่เมย์ 100,000 บาท
ว่าละ มา
น่าจะมีลูกศิษย์ของหลวงปู่นะคะที่
เริ่มแล้วนะ เริ่มต้นที่
100,000 บาท
จบ <laughs> ขึ้นแบบว่า
ลุยเลยมาบัด